ขายปลีกก็มีขายส่งก็มีนะคะ นาทีทองสามสิบบาท
ครับ แน่นแน่นทุกตัวแมงดา
แมงดาตัวละหนึ่งร้อยหกสิบบาทไซส์ห้าถึงเก้าขีดเลือกได้ค่ะทุกคนปูม้า
ครับ ครับ ครับนี่ปกติขายสามร้อยฝาครับนี่ครับแน่นๆเลยแบบนี้เลยครับ
ค่ะ อู้หู แน่นมาก
ครับ อวนลอยครับ
คนไข่เยอะๆอย่างนี้เลย
ครับ อันนี้อวนลอยเลยครับ
อืม
คือเราแนะนำเลยนะคะ ถ้าลูกค้าอยากทานปูม้าต้มอ่ะให้ซื้อแบบนี้ไปดีกว่า
อืม
เพราะว่าการที่เราอ่ะเอาปูขึ้นจากเรือไปต้มเลยอ่ะเนื้อมันจะแน่นเนื้อมันจะเต็มเนื้อมันจะหวาน
ตัวยังใสๆอยู่เลยนะนี่ค่ะกุ้งแชบ๊วย เริ่มต้นที่โลละร้อยหกสิบนะคะทุกคนร้านนี้ลูกค้ากำลังมาเลยค่ะเขาเลือกกุ้งกันนะคะ อันนี้สามร้อยห้าบาทค่ะอันนี้เป็นปลากระพงนะคะเดี๋ยวเราดูกันนี่ โอ้ ทุกคนมันสดๆมันกำลังดิ้นๆเลยบิ๊กอุยสี่สี่รัสเซียสี่สิบนะคะนะคะอันนี้ขายโลเท่าไหร่จ๊ะ โลละร้อยห้าสิบนะคะยี่สิบโลขึ้นไปมีราคาส่งปลานิลโลละห้าสิบห้าบาท สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะโมก็อยู่ที่ตลาดสี่มุมเมืองนะคะคลิปนี้นะคะโมจะพามาดูโซนใหม่ของสี่มุมเมืองค่ะเป็นโซนตลาดปลาและอาหารทะเลค่ะเหมาะมากๆเลยนะคะสำหรับพ่อค้าแม่ค้าค่ะที่จะมาซื้อวัตถุดิบไปขายนะคะไม่ว่าจะเป็นทำอาหารประกอบอาหารหรือว่าจะนำไปขายส่งต่อนะคะไม่รอช้าค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันคือตลาดใหญ่และอลังการมากๆค่ะสินค้าสดมากๆเลยเราไปดูกันเลยนะคะ ร้านนี้ค่ะทุกคนแพมทะเลนะคะ พี เอ็ม Seafood ค่ะ ร้านนี้จะมีความเด็ดมากอลังการมากเลยนะคะ อุ้ยนี่ตอนนี้หอยอะไรนะเอ็นหอยจอบ
เอ็นหอยจอบครับ
เขาจัดโปรอยู่ค่ะทุกคน
ครับ
ปกติโลละสี่ร้อยกว่าบาทนะคะตอนนี้เหลือแค่สองร้อยแปดสิบบาทต่อกิโลเองนะคะ นี่
ไม่ถึงวันไหน สดๆเลยครับ
โปรมีถึงวันไหนคะ
เอ่อก็มีอาทิตย์หนึ่งอะครับ
อ๋อมีอาทิตย์หนึ่ง
ครับอาทิตย์หนึ่ง
นะคะ ร้านนี้มีอะไรบ้างจ๊ะพ่อค้า
ก็มีเอ็นหอยจอบแล้วก็หอยเชลล์ครับ
อ้าว ไปดู
เนื้อหอยเชลล์
ไปดูหอยเชลล์ค่ะ
ครับติดไข่ครับแกะเองครับ
อู้
ครับ
หอยเชลล์ไข่
นะครับ ครับครึ่งโลขายสองร้อยห้าสิบครับ
ครึ่งโลสองร้อยห้าสิบบาท
ครับปกติเราขายอยู่ประมาณหกร้อยหกร้อยกว่าครับ
อืมขออนุญาตถือได้ไหมจ๊ะ
นี่ครับผม
นี่
อันนี้ครึ่งโลครับ
ครึ่งโลนะคะนี่เป็นแบบครึ่งโล
ครับ ครับผม
นี่ค่ะ
ติดไข่ทุกตัวเลย
ไซส์ อืมนี่ค่ะ โห แล้วก็อันนี้ค่ะ
นี้ไข่ปลาดีกิวครับอันนี้ครับ
ไข่ปลาริวกิว
ครับ
เอ็กซ์ แอล พัน
อันนี้ไซส์ เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล ครับ
อันนี้ สอง เอ็กซ์ แอล นะ
ครับ
พันสองร้อย บาทนะคะ
ครับปกติขายอยู่พันสามร้อยครับ
ปกติ พันสามร้อยเหลือ
ครับ
พันสองร้อยนะคะ
ครับพันสามร้อยห้าสิบ
ขอดูไข่หน่อยค่ะ
ปกติพันสามร้อยห้าสิบ
นี่ ใหญ่มาก
ลูกแก้ว
โอ้นึกว่าลูกแก้ว
อันนี้เราโปรเราขายพันห้าสิบบาท
โป นะคะ
ที่นี่ที่เดียวครับที่อื่นไม่มีราคานี้
ที่นี่ที่เดียวเลยนะคะถ้าใครมารับไปทำอาหารประกอบอาหารได้เลย
ครับ ครับ
หรือว่าเอาไปขายส่งต่อได้เลยนะคะ
ครับเอาไปต่อยอดได้เลยครับ
ต่อยอดได้เลยนะคะ
ครับ
ไซส์ เอ็กซ์ แอล ค่ะทุกคน นี่ โห คือมันน่ากินมากอ่ะ
แม่ค้ารับของเราไปนี่สามารถไปขายได้เลยไปขายต่อยอดได้เลยครับ
อ๋อไปขายต่อยอดได้เลยนะคะโอ
ครับ อันนี้ป้กติแล้วขายอยู่เจ็ดร้อยห้าสิบครับ
ค่ะ
เนี่ยครับไข่เป็นก้อนเลยครับ
นี่
ครับสดๆเลยครับ
ไข่เป็นก้อนเลยทุกคน
ของเราเข้าวันต่อวันนะครับของเราขายวันต่อวันเลย
นี่ นี่
ครับ
วันต่อวันนะคะ
ครับวันต่อวันหมดครับ
อ๋อ นี่ไงไข่ปูที่เขาเอาไปทำยำกันเนี่ยเนาะ
ครับ ครับนี่ครับ
เนี่ยพ่อค้าแม่ค้าซื้อไปได้นะ
เนี่ยครับก้อนเลยครับ ครับที่พยายามสามไข่ครับที่พยายามสามไข่
เอาไปขายต่อได้เออ ยำสามไข่อะไรอย่างนี้นะคะ
ครับ อันนี้แมงดาครับ
และนี่เลยค่ะทุกคนแมงดาตัวละหนึ่งร้อยหกสิบบาทไซส์ห้าถึงเก้าขีดเลือกได้ค่ะทุกคน
ครับแมงดา ครับ ครับ ครับ
นี่
แน่นๆเลยครับ
โอ
แน่นแน่นทุก้ตัวเลยครับ
ไข่
ครับ แค่แม่นมีกลิ่นแล้วมี
แน่นมากแน่นมาก ทุกคนตัวใหญ่อะตัวไม่เล็กเลยนะคะ โอ้นี่ดูไข่ดิ นี่
สดๆเลยครับแน่นๆเลย ปกติเราขายอยู่สองร้อยยี่สิบราคาส่งนะครับ
ค่ะ
อันนี้เราแค่หนึ่งร้อยหกสิบบาท
อ๋อ
คือช่วงโปรตลาดเลยครับ
อ๋อเอาไปขายต่อได้เลยนะได้กำไรเลยทุกคน
ครับครับผม สบายๆเลยครับ
กำไรสบายสบายเลยนะคะ
ไปต่อยอดได้เลยครับ นี่ปกติขายสามร้อยฝาครับนี่ครับแน่นๆเลยแบบนี้เลยครับ
ปูม้า ค่ะ อู้หู แน่นมาก
ครับปูอวนลอยครับ
คนไข่เยอะๆอย่างนี้เลย
ครับอันนี้อวนลอยเลยครับ ครับ
อวนลอย
ครับปูอวนลอยสดๆเลยครับ
ปูอวนลอยสดๆเลยนะคะ
ครับ จากปกติราคาสามร้อยฝาครับสามร้อยยี่สิบ
อ่า นี่ทุกคนดู
ครับ
ไข่เน้นๆนะคะ นี่ไข่เน้นๆเลยนะคะ
ครับ อันนี้ไซส์เอ็ม
ไซส์เอ็ม
ครับ
ไข่ปลาริวกิวสดๆเลยทุกคนไซส์
ครับ ครับ
เอ็ม นะคะ อยู่ที่ราคาเท่าไหร่คะ
อันนี้ช่วงโปรนี่ก็อยู่ประมาณหกร้อยครับ
อืมดูดิหกร้อยบาทต่อกิโลนะคะ
ร้อยครับ ปกติเจ็ดร้อยฝาครับอันนี้ครับ
โอ้ โหลดเยอะมากเลยนะคะ
ครับครับ
โปรโมชั่นทุกคนรีบมากันเร็ว
ไม่ไม่มีที่อื่นครับที่นี่ที่เดียวตลาดสี่มุมเมืองครับเรียนเชิญเลยครับ
ไม่มีที่อื่นเลย นะคะ เอาไปซื้อไปทำอาหารได้เอาไปขายต่อได้นะคะ
ครับ ครับผม ครับ
กั้งกระดาน
ครับออนไลน์ครับ
อวนลอยค่ะ
ครับ
ใสมากทุกคนดู
ครับ อันนี้โลสี่ร้อยครับ
โลละสี่ร้อยได้ตัวใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอคะ
ครับ ครับครับ
โอ้โห
ปกติแล้วถ้า
โอ้
ปกติแล้วนี่เราขายห้าร้อยครับ ห้าร้อยนี่เราขายอยู่แค่สี่ร้อยครับอวนลอยด้วยครับ
อ๋อ ค่ะ อวนลอยนะคะ
ครับใสท้องใสเลย
อวนลอยนี่คือประมงเล็กใช่ไหมคะหรือยังไงคะ
ครับใช่ครับ
อ๋อ
ประมงเรือเล็กครับเรือเล็กออกวันต่อวันครับ
ประมงเรือเล็กอ๋อนี่
เข้าวันต่อวัน
วันต่อวันเลยนะคะ
ครับออกเช้าเข้าเข้ามืดครับ อันนี้หมึกกล้วยครับ
อืม อันนี้หมึกกล้วย
ครับสวยๆเลยครับสดๆเลยอันนี้หมึกสอขายห้มดไปแล้วครับ
โอ
สองร้อยโลหมดไปแล้ว
อืมนี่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 
ครับ
ปลาหมึกเขาก็มีเขามีหลายอย่างเลยนะคะอาหารทะเล
หมึกสอ ครับ
ไปร้านเฮียเจ้าของร้านนะคะเฮียชื่ออะไรคะ
เอ่อประเมศครับ
อ๋อเฮียประเมศนะคะ
ครับ พี เอ็ม Seafood ครับ เรียนเชิญครับ
ค่ะ ติดต่อได้เลยนะทั้งเพจทางอะไรนะคะตามนี้เลยนะคะ
ครับยินดีต้อนรับครับ ครับผมครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะตอนนี้นะคะตลาดเขาเปิดโปรนะคะซื้อทุกวันแจกทุกวันวันละ หนึ่งพัน บาทค่ะสิบเจ็ดพฤษภาสี่ทุ่มถึงยี่สิบสองพฤษภานะคะเมื่อซื้อครบ ห้าพัน บาทขึ้นไปค่ะทุกคนมากันเลยนะค่ะทุกคนปูแครบตังค่ะเขากำลังจัดโปรโมชั่นอยู่นะคะ อืม สวัสดีค่ะแม่ค้า
สวัสดีค่ะ
ค่ะร้านปูแครบ
ปูแครบตังค่ะ
อ่ะตรังนะคะ
เพราะว่า ปูก็คือปูแครบก็คือคือคือปูนั่นแหละค่ะตังก็คือมาจากตังเลยมาจากแพเราเองที่ตังเลยคือเราแบบควบคุมจากเรือมาถึงนี่เลยเป็นเรือของเราเอง
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะอ๋อเห็นว่าแบบว่าอาหารทะเลนี่คือแบบมาจากเรือชาวประมงเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะคือ support ชาวประมงพื้นบ้านเลยค่ะ
โอ้ค่ะอันนี้คือปูม้าต้มนะคะนี่
ใช่ ปูม้าต้ม คือเราแนะนำเลยนะคะถ้าลูกค้าอยากทานปูม้าต้มอ่ะให้ซื้อแบบนี้ไปดีกว่าเพราะว่าการที่เราอ่ะเอาปูขึ้นจากเรือไปต้มเลยอ่ะเนื้อมันจะแน่นเนื้อมันจะเต็มเนื้อมันจะหวาน
อืม
หวานกว่าที่แบบซื้อปูสดไปต้มเอง
อืม ค่ะ มาจากตรังแล้วก็มานี่เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะคือ
โหนี่ทุกคน ตัวไม่เล็กเลยนี่น่ากินมาก
ออร์แกนิกทุกอย่างเลยค่ะ
ออร์แกนิกทุกอย่างเลยนะคะ แล้วมีปูม้าสดด้วย
ใช่ปูม้าสดนี่คือแนะนำสำหรับแบบเอาไปทำกับข้าวอะไรแบบนี้
อืมค่ะ
ใช่
อันนี้ขายปลีกหรือขายส่งคะ
ราคาขายปลีกเลยค่ะ
อืม
ราคาขายส่งแต่แบบ ขายปลีกก็ขายราคานี้
ค่ะ
ค่ะ
ราคาเดียวกันเลยนะคะ
ใช่ ก็คือราคาเหมือนยกทะเลมาอยู่นี่เลยเหมือนไปซื้อหน้าทะเลเลย
อืม ดูดิทุกคน มีหลายขนาดมากๆนะคะ นี่ มาดูปลาหมึกกันบ้างอุ้ยหอยตะเภาก็มี
ใช่ค่ะ
หอยตะเภา
ที่ที่แพเราจะแบบรับซื้อหอยตะเภาโดยตรงเลยด้วย
อ่า
จากชาวบ้านแถวนั้นเลยค่ะ
อ๋อ คล้ายหอยเป๋าฮื้อ
ใช่ค่ะ
ไข่ปูมงปูม้ามีหมดเลยนะนี่ค่ะ
ใช่ เนื้อปูม้าเนื้อกล้าม
เนื้อปูจ้ะอันนี้เนื้อปู
นี่เนื้อเนื้อกล้ามปูม้าด้วย
เป็นเนื้อกล้ามนะคะนี่ พันสามก้อนเล็ก กิโลละพันห้าทุกคนคือเนื้อเป็นก้อนๆเลยค่ะไข่ปูม้าแกะนะคะโลละสามร้อยบาทนี่เลยค่ะนี่กิโลละหกร้อยบาทนะคะหอยชักตีนสามร้อยบาทต่อกิโลพร้อมทานเลยเหรอคะนี้
ใช่ค่ะ เอาไปอุ่นแล้วก็ทานได้เลย
อุ่นแล้วทานได้เลยคือ
ลวกมาแล้ว
อ๋อปลาหมึกตัวใหญ่ๆเลยจ้าหมึกหอมนี่จ้าไม่แช่น้ำตัวยังใสๆอยู่เลยนะนี่ค่ะคือได้มาจากเรือแล้วก็มานี่เลยนะคะสดมากๆเลยโลละสองร้อยแปดสิบก็มีจ้าหมึกกระดองนะตอนนี้มีโปรโมชั่นอะไรคะเห็นว่ามีกล่องสุ่มด้วย
ขอบคุณค่ะ ใช่ค่ะ มีกล่องสุ่มราคาเริ่มที่ สี่เก้าเก้า แล้วก็หกเก้าเก้า
อ่า
ตอนนี้เราเอามาให้ดูแค่ สี่เก้าเก้า
ค่ะ
กับ หกเก้าเก้า นะคะ
อ่าอันนี้เท่าไหร่คะ
นี่ เดี๋ยวให้ดูค่ะ อันนี้ หกเก้าเก้า ค่ะ
หกเก้าเก้านะจ๊ะทุกคนกล่องสุ่มจ้าโปรโมชั่น
แอบให้ดูนะคะ
นะคะแอบให้ดูอ้าวอ้าว
ก็คือมี มีมีปูม้าสด คือเราก็ให้มาเลยแบบไม่ได้ให้มาแค่ตัวเดียวก็แบบไม่รู้จะเอาไปทำอะไรอะเนาะใช่
ค่ะ เออ
นี่มีเนื้อปูม้าด้วย
เอาเนื้อปูม้านะคะ
แล้วก็มีปูม้าที่แบบต้มแล้วด้วย
อ่า ค่ะ
ใช่ แล้วก็มีหมึก
ปลาหมึก
ด้วยครบเลยค่ะปาร์ตี้ได้ยกบ้านเลยค่ะ
นี่ปลาหมึกนะคะครบเลย โอ้โหในราคาหกร้อยเก้าสิบเก้าคุ้มมากทุกคนค่ะ
ใช่ ใช่ค่ะ คุ้มมากค่ะ
นี่นี่ค่ะกล่องประมาณนี้นะคะ
ใช่
กล่องสุ่มเพจนี้เลยนะคะขอบคุณค่ะแม่ค้าแล้ว
อืม
Make on Farm นะคะร้านนี้ทุกคนร้านนี้กุ้งสดมากๆค่ะนี่เป็นกุ้งก้ามกรามนะคะ สิบแปดถึงยี่สิบ ตัวโลค่ะได้ข่าวว่าร้านนี้ถ้ากุ้งมาปุ๊บลูกค้าลุมนะคะหมดเร็วมากค่ะถ้ามาเนี่ยค่ะต้องแบบรีบมาเลยร้านร้านเริ่มเริ่มกี่โมงคะนี้
เริ่มลงของใหม่ก็ทุกวันนะคะเวลาประมาณบ่ายโมงเริ่มลงลงของทุกวันเลยค่ะ
อืม อ๋อบ่ายโมงเริ่มลงนะคะก็สวัสดีแม่ค้าด้วยนะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ค่ะอันนี้เป็นกุ้งขาวค่ะกุ้งแชบ๊วยเริ่มต้นที่โลละร้อยหกสิบนะคะนี่อ่านี่โลละหนึ่งร้อยหกสิบบาทค่ะนี่ค่ะตัวเมียไข่นะคะนี่
อืม เพราะพวกเนี้ยเขาจะมีการแบบว่าแบบถ้าใส่ยังไงถ้าเรือยังไงแต่ว่า ภาคเกษตรกรในกลุ่มก็คือทางหนูเองก็คือโดนบีบมาจากประมงเหมือนกันคืออันนี้จะก็คือต้องทำเอกสารมีใบรับรองมาตรฐานจากกรมประมงทุกบ่อ
ขายกุ้งอย่างเดียวเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะก็หลักๆก็จะเป็นเน้นจากบ่อเกษตรกรนะคะที่มาจากฉะเชิงเทราแล้วก็เกษตรกรในกลุ่มเนี่ยทั้งหมดเนี่ยมีลูกบ่อมากกว่าสองร้อยรายนะคะ
อืม อ๋อ อืม
บ่ออืมปริมาณการผลิตเดือนเดือนหนึ่งเนี่ยประมาณมากกว่ายี่สิบสามสิบตันนะคะช่วงนี้กำกับจากปุ๊บปั๊บรับเลยเนี่ยก็ต้องโทรโทรมาสอบถามก่อนว่ามีของไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเรารับออเดอร์ไว้เต็มแทบจะเต็มแล้วแต่ว่าลองโทรมาสอบถามก่อนได้นะคะ
อืม อืมค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ร้านมะการ์ดซีฟู้ดนะคะ กุ้งขาวอาหารทะเลปลีกส่งค่ะ ทุกคนร้านนี้ลูกค้ากำลังมาเลยค่ะ เขาเลือกกุ้งกันนะคะ มีหลายไซส์หลายราคาเลยค่ะนี่ค่ะทุกคน อันนี้ของมากำลังเข้ามาใหม่ๆเลยนะคะ นี่รถอยู่ทางด้านนี้ค่ะ ของกำลังเข้ามาใหม่ๆค่ะ ลูกค้ากำลังเลือกเลยนะคะ
ค่ะ เท่าไหร่นะ เจ็ดร้อยยี่สิบค่ะ
นี่ กิโลคะเนี่ย
สี่โลค่ะ
สี่โลนะคะทุกคน เป็นกุ้งขาวค่ะทุกคน มีหลายไซส์นะคะ แล้วก็ราคาตามไซส์เลยค่ะ อืม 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 อันนี้เป็นราคาส่งเลยใช่ไหมคะ
ราคาส่งหลังร้านนนค่ะ
อ๋อราคาส่ง
อันนี้ขายเป็ดกิโลจ้ะ
ขายปลีกก็มี ขายส่งก็มีนะคะ ขายส่งอยู่ทางหลังร้านนะคะ จะอีกราคาหนึ่งนะทุกคน ซื้อเยอะก็อีกราคาหนึ่งนะคะ ด้านนี้นะคะ เป็นปลาแซลมอนค่ะทุกคน สดๆ ใหม่ๆกันเลยค่ะ นะคะ อันนี้สามร้อยห้าบาทค่ะ ทุกคน อันนี้เป็นปลาแซลมอนทั้งตัวนะคะ สดๆกันเลย มันใหญ่มาก จะบอกว่าโมเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกเลยนะคะ นี่ อ๋อ นี่ ซื้อไปเป็นตัวๆไปแล่ได้เลยนะคะ อันนี้เป็นปลากระพงนะคะ โลละหนึ่งร้อยสี่สิบบาทค่ะ มาใหม่ๆกันเลย นี่ค่ะ คือมันสดมากทุกคน นี่ ทางด้านนี้นะคะ เป็นน้ำดองนะคะ
คนเล็กยี่ห้าคนใหญ่เก้าสิบเก้า
ขวดใหญ่อย่างนี้เลยนะคะ เก้าสิบเก้าบาทค่ะ นี่ น้ำดองซีอิ๊วเกาหลีนะคะ สูตรดอง สามสิบ นาที นี่ขวดใหญ่มากทุกคน ขวดเล็ก ขวดเล็ก ยี่สิบห้า บาทนะคะ นี่ เดี๋ยวเราดูหมึกกันไปด้วยนะคะ สวยมาก หมึกก็สวยนะ มีหมึกหลายแบบกันเลยค่ะ ร้านเจ๊แจ๋วซีฟู้ดอาหารทะเลนะคะ ทุกคนร้านนี้ปลาคือ สวยสด มีทั้งหลายไซส์เลยนะคะ หู อันนี้โลละสองร้อยสิบบาทนะคะ นี่ สดวันต่อวันเลยไหมคะ
ครับ
ซื้อไปทำกับข้าวได้ขายส่งอะไรได้เลยนะคะ ขายกี่โมงถึงกี่โมงคะเนี่ย
เข้าประมาณทุ่มหนึ่งครับ
ทุ่มหนึ่ง
ก็เริ่มสว่างครับ
ทุ่มหนึ่งยันว่างเลยนะคะ
ครับผม
เขามีหลายไซส์ นอกจากไซส์ใหญ่แล้วเขาก็มีไซส์ย่อมลงมาก็มีนะคะ
ปลาโลครับ
ปลาโล
ปลาโลคืออะไรอะ
หนึ่งโลอ่ะ
อ๋อ
ปลาโลครับปลาหนึ่งโล
อ๋อ ปลาหนึ่งโล
ครับ
นี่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  อันนี้เป็นไซส์หนึ่งโลนะคะ นี่ดูเหงือก นี่ นี่ค่ะ สดไม่สดดูที่เหงือกนะคะ
ใช่ครับ
นี่ ขอบคุณค่ะ อันนี้เป็นปลาน้ำดอกไม้ค่ะทุกคน โมไม่เคยเห็นเลย โลละแปดสิบบาทนะคะ นี่ สดมากทุกคน โมจะบอกว่า คือแบบเราดู สีของแบบเนื้อเกล็ดอะไรมันคือมันแบบ สดมากๆเลยนะคะ
นี่ปลาดูดูปลา
นี่
ตายังใสอยู่เลยนะ
นี่ตาใสกิ้งเลยนะคะ โซนกุ้งก็มีจ้า นี่ ไป นี่ กุ้งมีนะคะ ปลาหมึก นะคะ ปลาหมึก หอยก็มี อุ้ยดูเนื้อดีมันใหญ่มาก ไปเรื่อยๆค่ะ โซนบนนะคะ นี่ ปลาหมึก ตามไซส์เลยค่ะ นำไปขายต่อได้ นำไปประกอบอาหารได้นะคะ ผู้ประกอบการอาหารนำไปประกอบอาหารได้นะคะ โซนปลาน้ำจืด ร้านอนันตาฟาร์มค่ะ และตอนนี้นะคะ เรากำลังอยู่ในโซนปลาน้ำจืดนะคะ ที่เราเห็นนี้เป็นปลาทับทิมนะทุกคนนะ สดมากๆยังดิ้นอยู่เลย อ่ะ นี่ค่ะ คัดไซส์เหรอจ๊ะ อ๋อ นี่เขากำลังคัดไซส์กันนะคะ นี่เดี๋ยวเราดูกัน นี่ โอ้ ทุกคนมันสดสดมันกำลังดิ้นดิ้นเลย ขอบคุณค่ะ โอ้โห นี่ สดกว่านี้ก็ ไม่มีแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ สุดยอดมากนะคะ ร้านปลาช่อนวิเศษฟาร์มนะคะ เบอร์โทรตามนี้เลยค่ะ โลละแปดสิบสามบาทนะคะ เป็นปลาซ่อนเออเป็นปลาช่อนนะคะ วิเศษฟาร์มนะคะ สวัสดีแม่ค้าด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ก็คือที่ที่ร้านนี้คือขายแต่ปลาช่อนอย่างเดียวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ขายยังไงยังไงบ้างคะ
อ่ามีปลาช่อนไซส์โบ้ไซส์กลางแล้วก็ไซส์เค็มค่ะ
ค่ะ ราคาเริ่มต้นที่เท่าไหร่คะ
อ่าไซส์ไซส์โบตอนนี้ร้อยสิบห้าค่ะแล้วลองมาไซส์กลางเก้าสิบสาม
อืม อืมค่ะ
ไซส์ไซส์เค็มแปดสิบสามค่ะ
อันนี้เป็นราคาส่งเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่าใครใครอยากนำไปขายต่อก็ไปขายได้นะคะใครอยากไปทำกับข้าวได้เลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เอาไปขายต่อที่ตลาดก็ได้นะคะ
ค่ะแต่ราคาคือจะปรับขึ้นตามวันนะคะปรับขึ้นลง
อืม อืม ราคาปรับขึ้นลงตามวันนะก็ติดต่อทางร้านก่อนนะคะ
ค่ะ ค่ะปลาปลาของเราคืออ่าเราจับขึ้นมาแล้วเราก็เอามาที่แพปลาเลยอะค่ะสด
อืม
ใหม่ทุกวัน
สดใหม่ทุกวันเลยนะคะแล้วขายกี่โมงถึงกี่โมงคะ
ใช่ค่ะ อ่าขายตั้งแต่อ่าสามทุ่ม
อ่า
ถึงตีสี่ค่ะ
สามทุ่มถึงตีสี่เลยนะคะมากันได้เลยนะคะทุกคนขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ดูได้ไหมโอ้ยอย่างนี้สวย
ใช่ปลาช่อนของเราขึ้นจากฟาร์มเลยอะค่ะปลาค่อนข้างแข็งแรงค่ะ
นี่ เออ โอ้สวยเลยทุกคนนี่โลละเก้าสิบสามใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอ้ย
อืมเฮ้ยต้อนรับน่าดูเลย
เออสวัสดีค่ะ
โอ้ยต้อนรับเลย
<laughs> นี่โลละเก้าสิบสามนะคะทุกคนปลาช่อนนะคะร้านนี้ขายส่งด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะขายส่งค่ะขั้นต่ำยี่สิบโลค่ะ
อืม ขายส่งขั้นต่ำยี่สิบโลนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็มาติดต่อร้านนี้ได้เลยประมาณกี่โมงถึงกี่โมงคะ
ก็เรามาตั้งแต่หกโมงเย็นนะคะก็กลับประมาณสักเอ่อหกเกือบเกือบหกโมงเช้าค่ะ
อ่า อืมค่ะมาได้เลยเป็นร้านพี่น้องกันเนาะ
ค่ะใช่ค่ะ
โอเค
อุดหนุนร้านไหนก็ได้ค่ะ
ร้านไหนก็ได้เลยนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะพลอยแพปลานะคะสวัสดีพ่อค้าด้วยนะคะ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
พ่อค้าร้านนี้มีปลาอะไรบ้างคะ
อ่าหลักๆเลยก็จะเป็นปลาแม่น้ำครับผมปลาแม่น้ำทุกชนิดเลย
ค่ะ ปลาแม่น้ำต่างๆ
ปลาเค้าครับนี่
ปลาเค้า
ใช่ครับ
โลสองร้อยนี่ปลาหายากนะเนี่ย
ใช่ครับหายากมากเลยจะมีแค่เฉพาะในแม่น้ำอย่างเดียว
นี่ มีเฉพาะในแม่น้ำอย่างเดียวนะคะ
ใช่ครับส่วนใหญ่เขาจะไม่ค่อยเลี้ยงกันเพราะมันเลี้ยงไม่ค่อยได้ครับพวกนี้ใช่
อ๋อนี่นี่นี่ปลานี่
ขาวปลาแดงปลากายนี่ครับนี่ปลาแดงนี่นี่ใช่ปลาแดง
ปลาอ่าปลาแดง ดูปลาแดงก่อน นี่ปลาแดง
ใช่ครับปลาเนื้ออ่อนมี
นี่ปลาแดงค่ะปลาเนื้ออ่อน
ใช่
นะคะ
มีทุกไซส์ครับมีไซส์ไซส์ใหญ่ไซส์กลาง
อ่า
ไซส์เล็ก
ไซส์ใหญ่ไซส์กลางไซส์เล็ก
ใช่ปลากาย
ปลากรายค่ะนี่
ก็มี ใช่ครับ ปลาอันนี้ปลาขยงทำเรียบร้อยแล้วครับผม
ปลาขยงนะคะทำเรียบร้อยร้านนี้ก็คือว่าชอบตรงที่เขาทำเรียบร้อยเนี่ยปลากระดี่นี่
อ่ะอันนี้ปลาปลาต้อยครับผมใช่ครับเป็นปลาต้อยครับใช่ทำ
อ่าปลาสร้อยเหรอ อันนี้ปลาสร้อยค่ะทุกคน
ใช่ครับทำมาเรียบร้อยหมด
เออทำมาเรียบร้อยเลยนะคะ
ใช่ครับผมใช่อันนี้เป็นพวกปลาตะเพียนปลาหางแดงที่ว่าทำมาเรียบร้อย
นี่ สี่สิบห้าบาทปลาตะเพียน ปลาหางแดงทำเรียบร้อย
ใช่ ใช่ใช่ครับ ปลาซิวด้วยนะ
อ่า
ใช่
ขายส่งยี่สิบโลขึ้นไปใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ครับใช่ครับ
นี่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 อุ้ยเขาสวยมากเลยนะ
ใช่ครับ
เขาทำดีอ่ะร้านเนี้ยเขาทำเลย
ใช่ครับ
ทำไว้แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะนี่ค่ะติดต่อพ่อค้าได้เลยนะจ๊ะ ไข่ปลาสลิดโมชอบมากๆเลยโลละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทค่ะสดๆเลยปลาสลิดค่ะนี่ตามไซส์นะคะราคาตามนี้เลยค่ะ กันพัฒน์ปลาน้ำจืดค่ะ นาทีทองสามสิบบาทยังไงยังไง เป็นปลานิลเนาะ
ใช่ค่ะ ขายโลละสามสิบ
ขายโลละสามสิบเท่านั้นค่ะร้านนี้ค่ะเมืองราชาปลาดุกจำหน่ายปลาดุก บิ๊กอุยรัสเซียราคาปลีกส่งนะคะทุกคนปลาดุกเยอะมากๆเลยค่ะสดๆเลยตรงนี้เลยนะคะ กำลังว่ายกันอยู่เลยนะคะ สดมากร้านนี้นะคะเอาไปขายต่อได้เดี๋ยวจะบอกโปรโมชั่นนะคะทุกคนร้านนี้ตกใจมากเรามาดูโปรโมชั่นวันนี้นะคะบิ๊กอุยสี่สี่รัสเซียสี่สิบนะคะโปรวันนี้ปลาดุกหั่นสิบโลแถมหนึ่งโลนะคะโลละหกสิบบาทเขาหั่นเรียบร้อยแล้วนะคะนอกจากนี้นะคะเอาใจสายบุญค่ะมีโปรโมชั่นวันพระเทศกาลต่างๆนะคะเริ่มต้นหนึ่งร้อยหกสิบแปดบาทเก้าตัวเก้าสิบเก้าตัวเก้าร้อยเก้าสิบเก้าตัวนะคะจัดให้ตามต้องการค่ะปล่อยให้ที่วัดศาลเจ้านะคะอันนี้เป็นโปรของทางร้านนะคะนี่ก็คือบริการปล่อยให้ด้วยเหรอคะ อุ้ยเจ๋งอ่ะปล่อยปลาออนไลน์ปล่อยปลานอกสถานที่ นัดเป็นหมู่คณะนะคะนี่ อันนี้กำลังคัดไซส์เหรอคะโอ้ เยอะมากๆเลยอ่ะ ดูดิ สดๆทั้งนั้นเลยนะคะ โหว่าย ร้านนี้เจ๊แพรมะลิตลาดปลา ตลาดสี่มุมเมืองนะคะ วันนี้ปลาอะไรจ๊ะ
ปลากดคังค่ะ
ปลากดคลังนี่ทุกคนเอาไปต้มยำอร่อย ดูดู กำลังว่ายอยู่นะนี่นี่ อ๋อนี่หน้าตาเป็นอย่างนี้เหรอปลากดคลังเคยเห็นแต่เป็นชิ้นๆแล้ว นะคะอันนี้ขายโลเท่าไหร่จ๊ะ
โลร้อยห้าสิบค่ะ
โลละร้อยห้าสิบนะคะยี่สิบโลขึ้นไปมีราคาส่ง
ใช
นะคะนี่
่
โอ้โห คือยังสดสดอยู่เลยค่ะชอบใจร้านนี้มากยังสดสดอยู่ นะคะนี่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  สวัสดีจ้าคุณปา <laughs>
เป็นปลาเขื่อนนะคะ
ปลาเขื่อนโลเท่าไหร่จ๊ะ ไม่ได้เลี้ยงเอง
ใช่
นี่ปลาเขื่อนโลเท่าไหร่จ๊ะเนี่ย
อันนี้ อันนี้ออกโล
โลละร้อยนะจ๊ะนี่ ดิ้นกันสดๆอย่างนี้เลยปลาตัวใหญ่ๆนะคะนี่ ใครขายปลาเผาอยู่นะคะเป็นปลานิลที่นี่เลยโอ้โห สดๆกันเลยนะคะ ร้านปลาเผาต้องมาที่นี่เลยนะคะ นี่ขายปลาเผา ปลานึ่งน้ำจิ้มนะคะโลเท่าไหร่คะเนี่ย
โลละห้าสิบห้าบาทจ้าตัวละโล
เฮ้ย ถูกมาก โลละห้าสิบห้าบาทนี่เขาจับให้ดูแบบสดๆกันเลยค่ะทุกคนเพราะว่าร้านนี้นะคะมีแต่ของสดๆนะคะ นี่ ยี่สิบโลขึ้นไปขายส่งนะคะ นี่เป็นบ่อๆอย่างนี้เลย
ทำไปทำปลาแดด
นี่ทุกคน เอาไปทำปลาแดดเดียวก็ได้นะคะเขาทำให้แล้วแล้วก็แบบว่า คือทาเกลือเนาะ แบบ
แช่น้ำเกลือ
เออแช่น้ำเกลือหรือยังไงเนี่ยค่ะที่แบบเอาไปทำเป็นแดดเดียวก็ได้อะไรอย่างนี้นะคะอันนี้โลละร้อยสามสิบจ้ะ ทำเรียบร้อยเลยนะคะ อันนี้โลละร้อยสี่สิบบาทจ้า นี่อันนี้โลละร้อยสิบบาทจ้ะปลานิลโลละห้าสิบห้าบาทนะคะจุดนี้นะคะเป็นจุดรับเงินค่ะ หนึ่งพัน บาทนะคะก็คือซื้อครบ ห้าพัน บาทนะคะทางตลาดนะคะเขาก็จะตรวจของว่าครบไหมสินค้าครบไหมแล้วก็ตรวจบิลตรวจอะไรแล้วก็รับเงินไปได้เลยนะคะทางด้านนี้ค่ะจุดนี้อลังการมากตอนนี้คือจุดรับเงินนะนี่เขาได้จริงๆนะคะก็คือว่า ซื้อซื้อครบ ห้าพัน บาทใช่ไหมคะได้ หนึ่งพัน บาทนะคะทุกคน โปรสุดยอดมากๆเลยขอบคุณมากนะคะดีค่ะ ล้าลานตามากๆเลยค่ะทุกคนทั้งอาหารทะเลทั้งปลาสดๆนะคะเหมาะสำหรับคนที่กำลังจะมีธุรกิจที่ว่าจะไปขายที่ตลาดนัดนะคะไม่ว่าจะเป็นปลา ย่างปลาปิ้งหรือว่าอาหารทะเลคือแบบว่ามาซื้อส่งที่นี่ได้เลยนะคะเป็นแหล่งอาหารทะเลและปลาสดๆนะคะอยู่ที่นี่เลยแล้วก็เยอะแยะมากมายเลยนะคะแล้วก็ราคาถูกมากๆเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะโมขอตัวลาไปก่อนค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบคุณค่ะ
ช่องโมมาจะพาไปกินพาคุณไปชิมอาหารอร่อยไม่ว่าจะอยู่ตามซอกซอยใดแห่งใด ช่องที่มีสาระดีๆของกินที่คุณถูกใจอย่าลืมกด subscribe ช่องโมมากิน ชาแนล